ครับตอนนี้ผมมาที่อำเภอจุนนะครับที่นี่คือบ้านห้วยกั้งหมู่ที่ 11ตำบลจุนอำเภอจุนนะครับ ผมมาเยี่ยมครอบครัว ของ เยาวชนนะครับคือน้อง น้ำฝนแข็งแรงนะครับอายุ 18 ปีนะครับจบชั้นมัธยม 3 นะครับซึ่ง จบแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อนะครับก็ช่วยคุณพ่อช่วยคุณแม่นะครับเย็บผ้า ส่งโรงงานนะครับซึ่งน้องมีความสนใจทางด้านวิชาชีพด้านการพยาบาลนะครับด้านการดูแลผู้สูงอายุนะครับก็ได้สมัครเข้ามานะครับ สมัครเข้าร่วมโครงการส่งน้องเรียนผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ 12 ซึ่งเราจะส่งตัวน้องๆเข้ารับการฝึกวิชาชีพนะครับ วันศุกร์ที่ 10 สิงหาคม 2555 นะครับจำนวนที่เราจะรับรุ่นนี้ก็ 25 ท่านนะครับแต่ขณะนี้นะครับเราก็ยังเปิดรับสมัครน้องเรื่อยๆนะครับจนถึง วันที่ 10 สิงหานะครับ การมาครั้งนี้นะครับเรามาเพื่อชี้แจงนะครับรายละเอียดโครงการนะครับให้ทางผู้ปกครองได้รับทราบนะครับในหลักสูตรแล้วก็การเรียนการฝึกวิชาชีพนี้นะครับอีกทั้ง ผมยังได้มาเยี่ยมครัวเรือนนะครับเห็นสภาพครัวเรือนสภาพการประกอบอาชีพของน้องด้วยนะครับก็วันนี้นะครับก็ได้รับ การต้อนรับอย่างดีนะครับจากคุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำฝนนะฮะก็ได้ชี้แจงให้ ได้เข้าใจนะครับ สำหรับบ้านห้วยกั้งนี้ก็มีอยู่สองท่านนะครับเยาวชนที่สนใจนะครับ ก็จะเข้าร่วมโครงการนี้นะฮะก็ ช่วงเวลาที่เหลือนี่นะครับอีกประมาณ1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์นี่นะครับ ก็เป็นช่วงที่น้องจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะฮะที่จะเดินทางไปใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานครแล้วก็ฝึกวิชาชีพที่กรุงเทพนะครับ1 ปีครึ่งนะครับหลักสูตร6 เดือนแล้วก็ฝึกประสบการณ์อีก12 เดือนนะครับจบแล้วก็บรรจุเข้าเป็นพนักงานของโรงพยาบาลทันทีนะครับไม่มีว่างงานนะฮะหลังจากนั้นแล้วนะครับน้องๆก็สามารถใช้ใบประกาศนียบัตรวิชาชีพในการใบผ่านงานนี้นะครับฝึก สามารถไปสมัครงานได้ทั่วประเทศนะครับตามสมัครใจของน้องๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับยังมีเวลาเหลืออยู่เกือบ ถึงวันที่ 10 สิงหานะครับน้องๆที่ทราบข่าวนี้นะครับก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับที่ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับก็ติดต่อมาเรื่อยๆนะครับเรายินดีที่จะไปเยี่ยมครอบครัวของน้องที่บ้านนะครับเพื่อชี้แจงนะครับนำมาซึ่งความสำเร็จและก็วิชาชีพทำให้น้อง มีอาชีพมีโอกาสทางการศึกษามีรายได้มีอาชีพมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในสังคมนะครับที่สำคัญคือสามารถ ช่วยเหลือพ่อแม่ที่บ้านน้องๆนะครับยกพัฒนาคุณภาพชีวิตพ้นจากความยากจนได้ขอบคุณครับ